สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Anime Rangers X นะครับผม ในตอนนี้นะครับทางเกมเนี่ยได้อัปเดตอีเวนต์ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งอีเวนต์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Easter Egg นะครับ หรือว่าจะเป็นไข่นะครับผม ตามล่าไข่นะครับ ไข่กระต่าย ในอัปเดตนี้นะครับ มันจะมีตัวละครมาใหม่ รวมไปถึงการปรับ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ปรับ Ranger ปรับ unit มากมายเลยนะครับ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเราอาจจะยังไม่ลงลึกนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูอีเวนต์คร่าวๆกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ในตอนนี้นะครับมันจะมีหน้าต่างที่เป็น Easter egg นะครับผมนี่ก็มุมขวาเลยครับ พอกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการเอ่อแลกของนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Egg Capsule นะครับ เป็นฉายา เป็น Egg เปิด Defender เนี่ยอ่าน่าจะเป็นการเล่นคำเนาะแล้วก็รวมไปถึงของที่น่าจะเอาไว้ Evo Unit ในนี้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเอาไว้ Evo ตัวอะไรนะยังยังไม่มีเลยประเด็น เป็น mini moon เนาะ แล้วก็จะมี reroll มีอะไรมากมายเลยนะครับ นี่เราก็มาดูได้นะครับว่าเราจะแลกอะไร ซึ่งไอการแลกของพวกเนี้ยมันจะต้องใช้เหรียญที่เป็นเหรียญมุมซ้ายบนนะครับผม น่าจะเป็นเหรียญกระต่ายอ่ะผมขอเรียกเหรียญกระต่ายแล้วกัน การที่เราจะได้เหรียญกระต่ายนี้มานะครับ เราจะต้องมาเล่นอีเวนต์นะครับผมเป็น Easter event นั่นก็คือ นี่ครับ เราก็เข้ามาจอยเลยครับ ไอ ห้องอีเวนต์นะครับ มันจะอยู่ตรงล็อบบี้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเข้าเกมมานะครับ มันจะอยู่สักมุมนึงเนี่ยแหละอ่านมาดูตรงนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงข้ามกับ เอ เอฟ เค นะครับ เราก็เดินมาตรงนี้แล้วก็มาดูครับผม ไอไข่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นไข่เหมือนกับรางวัลฟรีครับ เป็นเหรียญฟรีเลยนะให้เรามารับกดรับได้ทุกชั่วโมงนะครับผม มันก็จะได้รอบละห้าสิบเหรียญนะครับ โอเค แล้วก็มา อันนี้ก็จะเป็นการเข้าไปเล่นในด่านนะครับ อันนี้จะเป็น stage event เลยนะครับ ของกระต่ายโดยเฉพาะ ซึ่งเอ่อของที่ drop เนี่ยมันจะมันก็จะมีตั้งแต่เหรียญกระต่ายนะครับ มีเขาเรียกว่าไงเป็นสัตว์ขี่กระต่าย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นเกียร์หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวเป็นดาบนะครับ เป็น body แล้วก็ น่าจะเป็นขานะ ผมไม่แน่ใจมันมีอะไรบ้างนะผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ พอดีไม่ชัวร์นะครับว่าเกียร์ในตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อ่าเนี่ยผมมันก็จะมีขา มี body ครับผม ก็คือครบเลยนะ เราก็สามารถไป drop จากในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูนะครับว่าในห้องเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับผม โอเคครับ พอเราเข้ามาใน stage event แล้วนะครับ หน้าตาของ map เนี่ยมันก็จะเป็นธีมแบบจ๋าๆเลยเป็นธีมอีเวนต์จ๋าๆเลยครับ Easter egg นะครับผม ซึ่งมอนที่เราจะเจอในด่านเนี้ยมันจะเป็นบอสกระต่ายนะครับ ถ้าลงมาเล่นคนเดียวเนี่ยเลือดมันจะประมาณเก้าแสนนะครับนี่ คนเดียวนะครับเก้าแสนนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาลงกับเพื่อนเนี่ย การที่เพื่อนเข้ามาหนึ่งคนเนี่ยมันจะทำให้เลือดบอสเนี่ยเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ต่อคนนะครับผม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อคนนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเพิ่มเยอะไหมเท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะว่าผมโซโล่เอา เนี่ยครับ เราก็จะต้อง เนี่ยเอาตัวแบกเนี่ยมากันนะครับ อย่างผมเนี่ยมีโชคดีที่มีแบบมีเอส buff ลุงคือเป็น buff ปีกทั่วไปแหละไม่ได้เก่งอะไรมาก ก็พยายามตีบอสครับพยายาม burst บอสบางคนเนี่ยเขาก็ทำทีมแบบว่า speedrun เนาะจบแบบหนึ่งนาทีกว่าๆอะไรเงี้ยแต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะนานครับผมมาลองแล้วผมแบบขั้นต่ำคือสามนาทีนะมันค่อนข้างนาน อย่างแรกเลยคือเราต้องพยายามมาอัพข้างขวานะครับเราต้องพยายามมาอัพ unit ของเรานะครับ ตัวแบกของเราเนี่ยผมเนี่ยจะพยายามอัพเอสมัดอัคคีของผมนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นตัวแบก เพราะว่า damage ในเนี้ยในเนี้ยมันน่าจะแรงสุดนะครับ ไม่ได้ evo แต่ว่ามันเป็นตัว secret แล้วก็เป็น buff ลงเนาะผมก็พยายามอัพเพื่อที่จะให้มันเนี่ยมาทำ damage กับบอสกระต่ายให้ได้ไวที่สุดครับผม โอเค มันก็ค่อนข้างถึกนะบอสกระต่ายเนี่ยมันจะมี passive นะครับ ก็คือ มันจะสามารถ recover สิบเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ เวลาที่มันเนี่ยเอ่อ skill แต่ว่ามันน่าจะมีโอกาสมั้งมันอาจจะแบบเขาเรียกเป็น rate ในการออก skill นะครับ คือบางทีมันก็ heal บางทีมันก็ไม่ heal ผมไม่แน่ใจว่ามัน heal ทุกครั้งที่ skill ไหมนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะครับ ว่ามันจะ skill อีกไหม อันนี้มันยังตีธรรมดานะมันยังตีธรรมดา มันยังไม่กระโดดนะครับ ถ้ามัน skill มันจะกระโดดใส่ เรียบร้อยครับผมนี่มันฮิวโอ้โหประเด็นคือมันฮิวโคตรโหดครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยมันโหดกว่านี้ไหมเหมือนตอนที่มันลงแรกๆอ่ะมันโหดกว่านี้นะ แต่ว่าตอนนี้ nerf ไปเยอะแล้วครับ กระต่ายร่างเนี้ยมันจะมีประมาณสอง phase นะครับ อันนี้คือ phase แรก เดี๋ยวพอถึง phase สองแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูครับ นี่นะครับพอมันเข้าสู่ phase สองนะครับ มันจะกลายเป็น กระต่ายสีน้ำตาลครับผม แล้วก็ skill ของมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเวลาที่มันเนี่ย skill นะครับ มันจะมีโอกาส stun unit ทั้งหมดนะครับห้าวิ ตัวที่อยู่ในวงของมันนะครับ จะโดน stun หมดเลยห้าวินะครับ คือวงมันก็ไกลระดับหนึ่งเลยนะครับ คือมันมันก็ค่อนข้างไกลเลยแหละสำหรับ unit ที่แบบระยะตีไม่ได้ไกลนะครับ แต่อย่างเอสผมเนี่ยมันอาจจะรอดเพราะว่ามันค่อนข้างไกลครับ ดูเอสผมดิมันแบบโอ้โห น่าจะได้เขาเรียกว่าไง stat reroll มาค่อนข้างดีครับ ผมพยายามให้เอสเนี่ยเป็นตัวแบกทุกทุกด่านแล้วก็ทุก challenge เขาเรียกว่าไง เออแบบว่าทุกทุกโหมดนะครับ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยเออเล่นง่าย ๆ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่ายัง เอ เอฟ เค แล้วมันไม่มาเนี่ยจริงๆตัวอื่นเนี่ยที่เป็น mythic เนี่ยก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ บางตัวเก่งกว่าเอสด้วยซ้ำก็อาจจะลองแบบไปหามาปั้นหาอะไรดูครับ เพราะว่า เอ่อคนที่แบบทำ tier list หรือว่าแบบแนะนำตัวละครเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะแล้ว ผมก็อาจจะแบบว่าเล่นชิวๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าต้องการไปแข่งกับใครนะครับ เราก็เล่นสนุกๆของเราเนี่ยฟาร์มไปเรื่อยๆครับ มันอาจจะเก่งนิดนึงนะไอ้บอสตัวเนี้ยต้องพยายามอัพ unit เรื่อยๆครับ แต่เดี๋ยวมันก็ตายแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูของ drop ดีกว่าว่า ถ้ามันตายแล้วเดี๋ยวมันจะ drop อะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอเค ตอนนี้บอสแตกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องวิ่งนะครับ วิ่งไปดูไปตีบ้านนะครับผม คือมันก็ค่อนข้างไกลนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เราใช้เวลาวิ่งนิดหน่อยครับ ซิงซิงจัดซิงจัด มันวิ่งเท่าไหร่โอ้โห สี่จุดเก้า ก็ค่อนข้างไวนะสำหรับตัว secret ไปครับเรียบร้อยปื้ม ได้เขาเรียกว่าไงได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เหรียญห้าร้อยครับ แล้วก็นี่ครับเป็นเหรียญไข่นี่เขาเรียกว่าเหรียญไข่ครับ ได้มาร้อยเหรียญครับ เต็มพิกัด ผมลงไปประมาณสี่นาทีโอ้โหโคตรจะนานนะครับ ไม่น่าเชื่อ โอเค อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการลงอีเวนต์คร่าวๆครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมที่มันเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับ โอเคครับ พอเราออกมาจาก stage เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเพิ่มเติมนะครับ ว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้าง ก็คือในส่วนของ summon นะครับ มันจะมีเหมือนตัวใหม่เข้ามาหรือยังไงนี่ผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีมาสองตัว ตัวแรกเลยคือ น่าจะอีทาจินะ อีทาจิเดี๋ยวผมดูผมสุ่มมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะ นี่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยโหกดผิด เท่อยู่นะ ผมมองว่ามันน่าจะเป็นตัว damage ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเริ่มต้น damage ก็พันหนึ่งแล้ว ผมเลยคิดว่าเออถ้าไปปั้นต่อมันอาจจะแรงมั้ง เออมันน่าจะแรงแหละ มันเป็น Attack Magic เนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นที่มาจากเรื่องทันจิโร่ครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังสุ่มไม่ได้ครับ มันจะเป็นปีศาจอะไรสักอย่างปีศาจแมงมุมไหมผมไม่แน่ใจมันดูไม่ได้เนาะ มันน่าจะมาใหม่ประมาณตัวสองตัวนี่แหละ ค่อนข้างเก่งนะครับ ไอตัวที่มาทีหลังเนี่ยค่อนข้างเก่ง แต่ว่าอิทาจิเนี่ยผมยังไม่ได้ลองเดี๋ยวว่าจบเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปปั้นดูนะครับ ให้เวลสักห้าสิบ แล้วก็ในส่วนของ damage ต่างๆนะครับ พวกบางตัวละครเนี่ยก็ได้รับการ nerf buff อะไรกันมากมายเลยอย่างโกโจนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันปรับตรงไหนบ้าง น่าจะปรับที่ skill นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ อีโวนะครับกำลังทำของอยู่ แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายเลยที่มันแบบปรับมานะครับ ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร แล้วก็มีอะไรที่มาใหม่อีกไหม ผมดูแป๊บนะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่า นี่รับของแบบ Unit Index นะครับ อย่าลืมมารับนะครับสำหรับใครที่แบบเล่นจนเพลินนะครับ อย่าลืมมารับนะครับ มันมีเพชรมีอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีในเรื่องของโค้ดนะครับ เกมเนี่ยมันมีโค้ดมาใหม่ประมาณ สองสาม โค้ดเลยนะครับ หลังจากที่มันเอ่อปรับแก้อยู่นานนะครับ แบบว่า nerf ปิดอะไรอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะปิดเซิร์ฟอะไรเงี้ยครับ แบบมันมี bug ตัวหายหรือว่าอะไรครับเขาก็แบบแจกโค้ดมาชดเชยครับ ก็ได้ reroll มาเต็มเลย ตอนนี้ผมมี reroll อยู่น่าจะประมาณดูแป๊บนะ ค่อนข้างเยอะนะผมว่า เนี่ยผมมีอยู่ประมาณสี่สิบห้าผมกำลังคิดอยู่เลยเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะไปทำโกโจให้มันสุดเลยไหมแบบว่าไปสุ่ม buff ลุงให้มันเพิ่มหรือว่าจะรอดูตู้ใหม่ก่อนว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะมาไหมผมเผื่อผมอาจจะแบบ ไปสุ่ม buff ลุงให้มันอะไรเงี้ยไปดู buff อะไรก็ได้นะผมไม่ซีเรียสไม่จำเป็นต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อาจจะแบบ buff อะไร buff ดู buff ปีกอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสได้หมดขอแค่แบบว่ามันเป็นลุงก็พอใจแล้ว แล้วก็ในส่วนของยูตาเนี่ยยังไม่เอาออกนะหมายถึงว่าอีเวนต์เนี่ยยังไม่เอาออกแต่ว่าตัวเนี่ยหมดไปนานแล้ว ใครที่อยากจะฟาร์มเพชรหรือว่าเอออยากจะมา ฟาร์มนิ้วฟาร์ม stat ในนี้ก็ได้นะครับไม่รู้ว่ามันนานไหมมันอาจจะนาทีสองนาทีแหละแต่ว่ามันก็ได้เพชรแต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้าแนะนำอ่ะผมแนะนำว่าให้มาฟาร์มใน Easter Event ดีกว่าครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือไข่เนี่ยมันมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ reroll ครับ เนี่ยมันจะมี reroll นะครับมี gem ซึ่ง gem ในนี้นะครับมันเฉลี่ยเนี่ยไข่ใบหนึ่งสมมุติถ้าได้ gem นะครับมันจะได้อยู่ที่ยี่สิบกว่าๆเลยนะครับที่ผมเปิดมาเนี่ยมันได้แบบยี่สิบ gem กว่าๆตลอดแต่ว่ามันก็ต้องเก็บประมาณตาหรือสองตาเนี่ยแหละจะได้ไข่หนึ่งใบถ้าท่านผู้ชมโชคดีเนี่ยหนึ่งตาเนี่ยก็ได้หนึ่งใบเลยนะครับเพราะว่า rate drop มันเนี่ยมัน ตั้งแต่เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยขึ้นไปเนาะเห็นไหม เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปครับเนี่ย แล้วก็จะมีโอกาสได้เกียร์แต่ว่าตอนนี้ผมมีเกียร์แค่สองอย่างก็คือหมวกกับแครอท ก็พยายามเอาไปใส่ครับจริงๆมันก็ค่อนข้างสนุกนะอีเวนต์นี้ ได้ฟาร์มได้อะไรไปในตัวครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตคร่าวๆไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มนะผมอาจจะแบบไม่ได้เช็คดูอย่างละเอียดก็ เอ่อประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับแบบคนที่แบบยังงงๆอยู่ว่าอีเวนต์นี้มันมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ โอเคก็ จบไปได้เพียงเท่านี้ก่อนคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ